มาพี่น้องมาดิ อ่อมปลาดุกครับ อืมปลาดุก ตัวใหญ่เลยเฮ็ดแล้วครับนี่ ใส่ผักสวนหนึ่งคือเก่าพี่น้อง มี หัวหอม ข่า ใบ ผักอีตูพี่น้องผักอีตูได้ยอดมะระนำหน่อยหนึ่ง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่แหละครับใส่เข้าไปมีบัก เขือบักพริกอ่อนนี่พี่น้อง ใส่ไปใบพริกก็ใส่ได้เลยครับใส่ผักหลายๆ อันนี้ข่าตะไคร้ กระเทียมพริกแห้งตำใส่ไปพี่น้อง หอมๆอ่ะติดตามครับผม เบิ่งวิธีการ
เปิดแล้ว
เอามาพี่น้องนี่ อ่อมปลาดุกครับ อ่อมปลาดุก อ่อมปลาดุกปลาดุกใส่ข้าวคั่วก่อนครับ สูตร สูตรไข่สูตรมันพี่น้อง ตำเครื่องมา ข่าตะไคร้ พริก กระเทียม หัวหอมพี่น้อง ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างโคกคือเก่า คั่ว คั่วไปสักพักพี่น้อง คั่วคั่วคั่วไปสักพัก พอหอมหอม คั่วไปเครื่องมันเข้ากันกับเป็น วัตถุดิบมาก่อนปลา อ่อมปลาดุก จำน้ำข้นๆเบิ่ง สุกบ่ยากครับสุกง่ายปลาดุก มาเบิ่งผักพี่น้อง ผักกันแนะนำไปแล้วมีมะระยอดมะระพร้อม ประมาณนี้เลยพี่น้องอ่อมกินผัก เน้นเน้นผักอีตู พี่น้องผักอีตู เขือบักแข้งในสวนนี่ล่ะพี่น้อง บักแข้งบ่มี มีแต่บักเขือ เขือไหล ยอดบักอื้อ ซ้ำปลาบ่ทันเปื่อยเผาคนซะก่อน ต้องคนดูแหนงหน่อยเพราะว่า ข้าวคั่วพี่น้องใส่ข้าวคั่วไปก่อนมันสิติด ใส่ปลาแดกเลย อืม ปลาแดกข้นๆใส่ลงไปนัวๆพี่น้อง นี่ ไว้ยิงสู้ ใส่หลายแซ่บหลาย แซ่บน้ำตัวนี้นะพี่น้อง ปลา นี่ คนบ่ คนไปอีก ไม่ได้ติดคน ว่าใส่ข้าวคั่วไปแล้วโอ้ทัพพี่ฮ้อน ผักยุบแล้วพี่น้อง ยุบแล้วยุบแล้ว ไปแล้วบักเขือ นะสุกแล้วพี่น้อง ให้เปิดให้เบิ่งครับ บึ้ม โอ้ สุกแล้วสุกแล้ว นี่ แกนโจโก้บานนี่พี่น้อง คนอีกจังหน่อย สุกแล้วครับ ติดคนหม้อต้องคนจังหน่อย สุกแล้วคนแห้งบ่ได้บานเปื่อย ปลาเปื่อยพี่น้อง นี่ โอ้ แขนพอดีเลยบาน ออมแบบ ใส่น้ำบุจุเลยพี่น้อง โอ้หอมขนาด ใส่ไฟตุยจะกำงางก่อนพี่น้อง บ่สะใจเป็นไหน เอ๊บ นี่ ตัวเอง เห็นได้บ่ นี่พี่น้อง แขน โจโคหวาน แขนปานใดว่าบ่แขน อืม เก็บผักอีตูมาใส่ สดๆเลยพี่น้อง แขนบ่พอ อืม แขนโจโก้เลยนี่ เอ้าพอคนบ่ได้พี่น้อง คนบ่ได้ติด เอาติดตามครับปุ๊บ ปุ๊บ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 เลยสวัสดีครับพี่น้อง เอาพอกันตั้งสองสาธิตอีกแล้วพี่น้องอ่าเวลาค่ำๆคือเก่า กำลัง คุยงัวกำลังเข้าคอกเสียงนกกระบอกห้องพี่น้องโอ้ มันสิขึ้นนอนแล้วเอาเมนู อ่อมปลาดุกพี่น้อง มาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงกันบาด เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ถนัด นี่อ่อมกินผักมันครับ สีเลย โจโก้โอ้โห ใส่ผักหลายๆโอ้บุบดพี่น้อง เต็มก่อนเอ้า นี่ เป็นไง โอ้ แบบเมื่อไง อืม รสชาติเข้มข้นแห้ง สุดยอดพี่น้อง มามามาพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันครับผม ต้องพูดพร่ำทำเพลง อยู่บ่เลยครับ วิธีการทำให้พี่น้องเบิ่ง ต้นคลิปนิดนึงครับ วิธีการเฮ็ด ย่อๆเนาะพี่น้อง ง่ายๆเลย โอ้ฮอดคักฮอดแน่เลย ย้อนว่าล่ะ อืม ฮอดพี่น้อง กลางฮอด อืม มาเหมือนมือคือเก่า ขอตรวจขออภัยภาพก็ อาจจะบ่ชัดเจนเนาะพี่น้อง อืม อืม หอมห่วยๆ ใส่แบบไรพี่น้องสมุนไพร อืม อืมชื่นใจขนาด ยุบใส่แล้วบางถือบุกพริกหรอ พริกขี้หนูใส่เป็นหน่วยเป็นหน่วยไปเลย หอมโดน อืม เมนู นี่ไผบ่แซ่บก็ต้อง ปรึกษาแพทย์แล้วพี่น้อง ป่วยแน่นอนถ้าบ่แซ่บ อืม ลูกน้องมาถ่ายอยู่ เดี๋ยว ความกินสมุนไพรมันเถอะ ผักในสวน โดยเฉพาะผักอีตู แบบไหน ใส่แล้วใส่อีกครับ ใส่สองรอบสามรอบ งามแห้งผักอีตู ฝนดีพี่น้องนี่แม่นตก ตกไหลตกดี อืม อืม แซ่บขนาดพี่น้อง อืม อืม เปื่อยไว้ไปลูก อ่อมโดนมันบ่แซ่บเลยพี่น้องแบบ มันเปื่อยไอเดีย เห็นตอนเห็นหยัง เฮ็ดง่ายๆนี่ เวลาประมาณยี่สิบนาทีได้กินนะพี่น้อง สำหรับแกงอ่อม อืม ได้ครับอืม อยู่นำกันอยู่นำกัน น้องบักเขา เหนียว อืมหอมพี่น้อง เดี๋ยวจังมา อืม เสือ ปรุงไว้ข้าวหนึ่งห้านาทียังบ่เซาร้อนเลยครับ มันใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วสิพาแกงให้ร้อนโดน นั่งเก็บเอาในสวนนี่พี่น้อง ผักอีตู่มะเขือ ยอด มะอือ ใบมะกรูดก็ปลูกไว้ ซื้อเอาบางอย่างพี่น้องแต่ว่าบ่ บ่ต้องซื้อเบิดทุกอย่างปลูกไว้เอา ผักอีตู่พี่น้อง อืม เปลืองเขาเลยเมนูนี้ อืม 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 เนี่ยปลูกไม่นาน แซ่บคักพี่น้อง โอ้ คักใจได้ครับ <laughs> เป็นสิเมนู <coughs> บ้านๆนี่เฮ็ดให้มันแซ่บโลดพี่น้อง อ่อมปลาดุก <coughs> ใส่ผักส่วนหนึ่งเอาโลดสมุนไพรพี่น้องเก็บเก็บเก็บมาใส่ จัดเต็ม กินแต่ผักก็อิ่มแล้วโอ้ ใส่ปลาแดกเข้าไปนัวๆเอ้าฝากพี่ตอนน้องไว้เนาะครับมักก็กดไลค์กดแชร์เด้อ พี่น้องขอบคุณขอบคุณ คือเก่าที่เขามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่คือเก่าสวัสดีครับ